ตอนนี้นะคะยอดบันทึกก็ทยอยขึ้นมาถึง 95 บันทึกเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนค่ะ วันนี้นะคะทางเราค่ะจะมาสอนเพื่อนทำการเพิ่มยอดบันทึกนะคะของคลิปวิดีโอ TikTok กันค่ะ ซึ่งวิธีการนะคะง่ายมากๆเลย อย่างแรกก็ให้เพื่อนๆนะคะทำการคลิกลิงก์ที่ทางเราแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ เข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนค่ะ โดยเว็บไซต์ที่เราจะใช้งานนะคะจะเป็นเว็บไซต์ KM-Social นั่นเองค่ะ ก่อนจะเข้าไปใช้งานกันเราทำการสมัครสมาชิกด้วยกดที่แถบสีเขียวกันค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนเลยนะคะแล้วติ๊กฉันเป็นมนุษย์แล้วสมัครเข้ามาใช้งานได้เลยหรือจะล็อกอินผ่านทาง Google ก็ทำได้เหมือนกัน ซึ่งทางเราค่ะมีบัญชีอยู่แล้วจะลงชื่อเข้าใช้งานเลยค่ะ เมื่อกดลงชื่อเข้ามาใช้งานเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่คำสั่งซื้อใหม่โดยกดทางด้านนี้ได้เลยนะคะจากนั้นก็มาเลือกแพลตฟอร์มที่ต้องการใช้งานกันค่ะ เราจะเลือกใช้เป็น TikTok นะคะ แล้วก็มาที่หมวดหมู่กันต่อค่ะ หมวดหมู่นะคะก็จะมีหลากหลายหัวข้อแบบนี้เลย แต่เราต้องการที่จะเพิ่มยอดบันทึกเดี๋ยวเราหาหัวข้อนี้กันนะคะ เมื่อเลื่อนลงมาเราเจอข้อที่เราต้องการทำการกดเลือกไปได้เลยค่ะ แล้วก็มาที่บริการกันต่อนะคะ บริการก็มีหลากหลายบริการเลยต่างกันที่เลยราคาแล้วก็ระยะเวลานั่นเองค่ะเพื่อนๆก็สามารถเลือกใช้งานกันได้เลยนะคะ ส่วนทางเราค่ะจะได้ใช้เป็นบริการตัวแรกที่มีประกัน 30 วันค่ะจากนั้นก็ให้มาที่ช่องลิงก์นะคะ แล้วให้กลับไปหน้า TikTok ค่ะ เมื่อกลับมาแล้วเดี๋ยวเราทำการคัดลอกลิงก์ด้วยกดที่ทางด้านบนได้เลยค่ะ จากนั้นก็นำลิงก์มาวางนะคะ เมื่อวางเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราสนุนต้องการเพิ่มค่ะ โดยเราจะเพิ่มไปนะคะ 100 บันทึกเลยค่ะ จะมีเวลาเฉลี่ยค่าใช้จ่ายขึ้นแบบนี้ก็ทำการสั่งซื้อได้เลยค่ะ เมื่อทำการสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วจะมีแถบสีเขียวขึ้นมาค่ะ นั่นหมายความว่าเว็บไซต์ได้รับการสั่งซื้อแล้วนั่นเองเพื่อนก็สามารถเข้าไปดูที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะคะ โดยจะมีออเดอร์ขึ้นมามากมายแบบนี้เลย แต่ออเดอร์ที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่จะขึ้นว่าเป็นออเดอร์ใหม่ของคุณค่ะ จะมีการระบุเลขออเดอร์นะคะ วันที่เวลาที่ทำการสั่งซื้อ แล้วก็สามารถเช็คลิงก์ได้ค่ะว่าที่เรานำลิงก์มาเนี่ยถูกต้องหรือไม่นะคะ แล้วก็มีสถานะของเว็บไซต์ด้วยค่ะ ซึ่งระหว่างที่เราดำเนินการอยู่เราไปดูห้องต่างทางเว็บไซต์นี้กันก่อนค่ะ สำหรับหัวข้อของการเติมเงินเว็บไซต์นะคะจะมี 4 ช่องทางค่ะ ช่องทางแรกเป็นช่องทาง True Money Wallet ค่ะ จะมีคำแนะนำขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนทำการอ่านก่อนทุกครั้งนะที่ทำการเติมเงินค่ะ ช่องทางที่2ค่ะเป็นช่องทางพร้อมเพย์ค่ะ อันนี้ก็รองรับทุกธนาคารเลย เมื่อเติม 1,000 บาทก็ได้รับลดอีก 5% ไปด้วยเลยค่ะ ช่องทางที่ 3 เป็นช่องทางอั่งเปา Wallet ค่ะ อันนี้เมื่อเติม 1,000 บาทก็ได้รับลดอีก 5% ไปเช่นกันค่ะ แล้วก็มีตัวอย่างให้เพื่อนได้ดูด้วยนะคะ ว่าวิธีการเนี่ยมีอย่างไรบ้างนะคะ ต่อมาจะเป็นหัวข้อของคริปโตค่ะ ช่องทางนี้นะคะเป็นช่องทางสกุลเงินต่างประเทศที่รองรับทุกสกุลเงินเลยค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นหัวข้อของการติดต่อแอดมินนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์แล้วเกิดปัญหาก็ให้มาช่องทางนี้ได้เลยค่ะ โดยให้เข้ามาสร้างตัวช่วยเหลือจากนั้นก็มาเลือกหมวดหมู่ตามหัวข้อเหล่านี้ค่ะ แล้วก็แจ้งปัญหาเข้ามาเลยค่ะ หากติดขัดปัญหาเรื่องอะไรก็เลือกตามหัวข้อแบบนี้ไปได้เลย แล้วกรอกเลขออเดอร์ที่มีปัญหาให้ครบถ้วนแล้วก็ถูกต้องกันด้วยนะคะ หรือใครต้องการที่จะพิมพ์ข้อความแนบไฟล์ในรูปภาพก็สามารถทำได้เหมือนกัน แล้วกดส่งตัวเข้ามาได้เลย แล้วก็ต่อมาค่ะจะเป็นอีกช่องทางนึงค่ะคือช่องทาง LINE OA สามารถแอดไลน์มาที่ @km-social ค่ะ หรือจะกดทางด้านบนนะคะ ที่เป็นรูปไลน์แล้วก็สแกนมาที่ต่อแอดมินก็ทำได้เหมือนกันค่ะ ต่อมาจะเป็นหัวข้อการแนะนำเพื่อนนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์สามารถมาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ด้านนี้ค่ะ ส่งต่อให้คนอื่นเข้ามาใช้งานร่วมด้วยได้เลยหากมีการสมัครเข้ามาใช้งานก็ได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นถึง 5% ไปด้วยเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีส่วนการรับชมซีรีส์หนังจีนนะคะ ซึ่งมีมากกว่า 700 รายการเลยเพื่อนก็สามารถมารับชมกันได้เลยค่ะไม่ต้องใช้งานเว็บไซต์ครบ 500 บาทเป็นต้นไปก่อน จึงสามารถปลดล็อกให้รับชมแบบฟรีๆนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูคำสั่งซื้อของเรากันค่ะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่หน้า TikTok กันค่ะ เมื่อกลับมาแล้วเพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะคะยอดบันทึกนะคะก็มีเพียงแค่0บันทึกเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราเริ่มทำการ refresh กันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะยอดบันทึกก็ทยอยขึ้นมาถึง 95 บันทึกเรียบร้อยแล้วค่ะส่วนเดิมนะคะที่ไม่มียอดบันทึกเลย อันนี้ก็เป็นบริการทางเว็บไซต์ค่ะที่มอบให้กันเพื่อนได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะมียอดนะคะที่ทยอยขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็สำหรับเพื่อนที่ต้องการเข้ามาใช้งานนะคะ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ที่ทางเราแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ ลองเข้ามาใช้งานแล้วก็มาลองเล่นกันดูก่อนได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะเทคนิคในการเพิ่มยอดบันทึกนะของคลิปวิดีโอ TikTok ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าครั้งหน้านะคะทางเรามีข้อมูลที่ดีมาแนะนำอีก ก็รอติดตามรับชมกันได้เลยค่ะสำหรับนี้ทางเราต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ